จิ้มไม่น่าพอ
นี่เหนียวเด็ด
นะ
สวัสดีครับ
น้ำจิ้มต้องเด็ดๆนะ
สวัสดีส่งวันส่งท้ายปีเก่าครับ
คือบ่ใส่หอมนะ
โอ้ย
เนื้อจุครับเนื้อจุ
โอ้ยอร่อยเด้
สังสรรค์ครับวันส่งท้ายปีใหม่ครับผม
มันมันมันคือเผ็ดเด้ น้ำจิ้มมันเผ็ดเด้ ลองชิมดูดิ เผ็ดเด้ อืม มันเผ็ดของผมอ่ะเผ็ดเผ็ด
ส่งเลยไหม
โอ้
ป้าจอยส่ง
หาส่งไปเลยลูกส่งไปในกลุ่มเลย เอาปลาไปยังโตนี่นะ
เมื่อกี้เจ๊เจ๊ว่ากูเผ็ดเกินว่ะ
ย่างตีนครับย่างตีน
อ่ะ
ลง YouTube ครับ
ไปนู่นไปนู่น
ลง YouTube ครับผม
น้ำจิ้มไม่เสร็จยัง
ตัวหน่อยพวดปะ จิ้มอะไรน้ำจิ้มปลาป่ะ
จิ้มซีฟู้ดจิ้ม
อืม พ่อครัวครับพ่อครัวพ่อครัวหัวป่า นี่พ่อกับแม่ครับ นั่งแกะกุ้งกันอยู่
อืม
ไงโอเคไหม งาน มันดีกว่าก้อยเนี่ย
แมน สุดยอดเด้
ยิงชน
สุดยอดสุดยอด
มีพวกเขา
จิ้มจุครับจิ้มจุ
ออกมามาอยู่ไหนกันอ่ะ
ของจับฉลากครับคืนนี้ครับผม ร่วมจับฉลากด้วยกันครับผม เปิดต้นนี้ราคา พันนะครับผม ไม่รู้ว่าใครจะได้นะครับคืนนี้
อืม กุ้งไม่แซ่บเลยไม่มีน้ำจิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว เบื้องของควันชิ้นนี้คือโบ กล้องกับพ่อแห้งแล้วยังเอาโบมาเห็น
กล้องไปกล้องไปกล้อง
ของพี่อายเนี่ย ของลุงไง
โอ้ราราคาหลายตังค์แค่น่ะอย่าไปดูถูกกล้องเนี่ย
ได้ยัง
เออ
ได้เอาโบมาค่ะ มันเกลือมันเอาดอกไม้ไปหมด
มันเผ็ดเกิน เดี๋ยวลองชิมดู ใช่ สองด้านไง ลองลองชิมดูเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวกินเผ็ดแน่
ไหนพี่ออยเรียกพี่ออยก็เคฟมามาเอาออยมาเอานี่ไปกินก็เคฟต่างหากไปอยู่กับยาย ขี้เกียจ
ตอนนี้เล่นเกมกันอยู่นะครับผม ตักแบงค์ครับตักแบงค์ตักแบงค์ครับ ตักไอ้ถึกตักไอ้ถึกบ่ทันได้จักไหมอยู่น่ะ เออ
หมดเวลาหมดเวลา
พอ พอหมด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  หมดหมดเปิดเปิด
เออเอาไหมเอาไหมพ่อตักมาเดี๋ยวพ่อตัก
เอง
อ้าวนับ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 เท่าไหร่
พ่อตัก เออ โอ้ได้หลายพันอยู่ได้หลายพันอยู่
อ้าวอ้าว
สองพัน สามสามพันสามร้อยบาท
มันบ่เห็นบ่มีหลายปานใด
โอ้
อ้าวพ่อมั่งแล้วตอนเนี้ย
อ้าวพ่อพ่อมานี่
สามพันสามร้อยบาท
บ่เห็นเนาะ
มอเห็นเนาะโอ้ยแบงค์พันเยอะแยะ
เคยเห็นนะเน้นแบงค์พันนะนี่
เอาเอา
นี่เน้นแบงค์
เอา
ตักแบงค์ครับตักแบงค์
บ่
ตักได้ได้เยอะครับผม
โอ้ตักเก่งเลย
เอา
เพิ่นบ่เคยเห็นนี่แม่น่ะเพิ่นบ่เคยเบิ่ง
อันนี้พ่อตักกับพ่อตัก
ต้องนั่ง บ่ต้องเอา
ที่แรกเงินมันบ่ได้กองอยู่นี่พ่อมึงเห็นบ่
โอ้โหรัดมันแน่นเกินไปเปล่า
มาก็มาแล้วนี่ละ
ขามามันมอง
ยาวยาว
นี่เขาเห็นแล้วนี่เดี๋ยวมึงก็เห็น
พ่อบอกเห็นปากกูแล้ว
เอ๊ะพ่อพ่อมันว่าเดี๋ยวบ่ต้องมัดก็ได้ดอกรับตาเอาแล้ววะ
โอ้รับตานี่ อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
รับตาเสียงตาหน่อยเนาะ
บ่ได้เห็นเนาะ
ว่าเอาเอาตักเอาตักเอาเอาตักไว้
พี่ด้วย
เอาตั้งเลยตั้งเลย แข็งแข็งพอแข็งแข็งเอาเอาเอาใส่ถ้วยโอ้ยมัน
อ่า อ่า
มันไม่ถึง
เนวินเนวินยอด
เออ
เออแหละ
เออนั่นแหละ
เออโอ้โอ้โห
ก่อนใหญ่
ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่
แข็งพอใส่เลย
อ่า
ตักดี
ได้แต่แบ่งยี่สิบแล้วมั้ง
เอาคุยเลยคุยเลยเอา
เออ
ๆเอา
เอาคุยเลยเอาเอาคุยเลยเอา เอาคุยเลย
เอาอีกเอาอีก
เอา เร็วยังไม่หมดเวลา
หมดหมดเวลายัง
ยัง
ยังไม่หมดเวลาหมดเวลา
หมดแล้ว
ยังไม่หมดเวลาเลย
ยัง
ได้เยอะแล้ว
เอาอีกเอาอีกพอเอาอีกเดียว
เออ ตักอีกตักอีกไอ้เราตักอีกอ่า
หมดเวลายังหมดเวลายัง
เอาอีกเทื่อเดียว
เอาอีกแม่อีกแค่นี้
เอา
อันนั้นใส่ไว้เดี๋ยวมันหลุด
เอาตัก
อีกเทื่อเดียว เอาเอา
อ่า
เอาตักไป
เอาเคี่ยมาใส่ถ้วยที่ล่ะ
อ่า เบิด
โอ้โห
เบิด
โอ้ได้แบ่งพัน
เอาเอาเอาเดี๋ยวช็อตไหมช็อตไหมช็อตไหม
ลบ
นับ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 
เอาเอาช็อตไหมเอาช็อตไหมเออช็อตไหมก่อน
ได้แบ่งพันอันหนึ่งพอพอ
เดี๋ยว
มาต่อนี่แก้ว อ่าต่อไป
นี่เหรอเท่าไหร่
ต่อไปเนวินเนวินมั่งเนวิน
โอ้ย
สู่แม่ไม่ได้ละมั้ง
ตักมั่งเนวินมั่งเนวินมั่ง
ไม่ใช่วันให้หลายกว่า
ไปสองพัน
โอ้ยได้เยอะดิ
พันห้า
ห้าพันห้าพันกว่าบาท
สองพันสองไม่ใช่วันสามพัน
ไป
เอ
เอาอ้วนอ้วนอ้วนให้เนวินหน่อยเนวินหน่อย
อ่ะในวินมั้งอ่ะในวินตัก
เอาปิดตาปิดตาปิดตา ปิดตาเนวิน
นั่นนั่นละ
เนวินเนวินเนวิน
โยนคัก
เก็บ บ่พอมึงเห็นมาเงินกองกูบ่เห็นมันมัดก่อนมันยังเอาเงินมาวางกูบ่ฮู้
นี่ให้ปิดตาน้ำแน่
โอ้ย
หลาย
เดี๋ยวแจกแล้วบอกว่าเอาแบบยี่สิบมา
เกมต่อไปครับผม
มันน้อยหลายแถวนั้นมัน
เลี้ยงหลายแท้ กูไม่ใช่เด็กนะ
เฮ้ย บอด
ใจหมาเลย
ได้เลย
อ่ะเลิฟ
เอาเลิฟ
เร็วเร็วเร็ว
ทำดีเลิฟทำดีๆลูกลอยเลย
เร็วเร็ว กิ้งมาตรงนี้เดี๋ยวลุงลุงผลักมาให้ตรงนี้ตรงนี้
ผักลงไปไม่ต้อง
โว้ย
เบา
ค่อยๆลูกค่อยๆค่อย
เบาเบา
เอาเลงให้ตรง
อ้าวจะมาทางนั้นไหมล่ะ
ๆเล็งเล็งให้ตรงค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ
เอียงแท้ตรงค่อย
ค่อยๆนั่งดีๆนะ
มาทางนี้เลย
เอ้ย
แหมหยุดกึกเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงลองเลย
โกงแท้ ว่าพี่ไอ้
เล่นเกมกันครับผม
เบา
ว่างเปล่า
เอาเอาเอา เอาเอาไม่ได้จังหวะ
แม่แม่
เอาออยเร็วออยออยเอา
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเอาไหม ครบยัง
แม่บาทเลย
เอา
นี่แหละมันนอนสามคนเลย
ไอ้นี่มุดขอไปแล้ว
เบาเบาเบา
อ๋อ แม่ร้อยหนึ่ง
ได้
ไอ้เก็บ
ฮะ
ก็มันมีสาม
สามเต้น
มันจักกลางไว้จักกันหรอ
ไม่ถึงเนวินไม่ถึง
โอเคไปนอนเต็นหน่อยแล้วกันเดี๋ยวขอนอนกับ
เอาใหม่ในวิน
กับเลิฟอันเดียวนี่มาอันนี้ก่อนไอ้ก่อน
ไป
พี่ไอ้เมื่อกี้
นี่ยัง
ยาย
พี่ไอ้มึงคนไหนนะ
ยาย
เดี๋ยวพี่ไอ้มึงคนไหนกัน
ของวันนี้ไปแล้ว
เออไอ้เลิฟสามไอ้
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไม่ได้
เอิ้นพี่ไอ้
ไอ้เก็บไอ้เก็บ
เออเอิ้นแต่ว่าพี่ไอ้อันนั้น
หนูก่อน
เอิ้นลุงหมดเลยเนาะมาเอิ้นพากันเอิ้นลุงกับป้ามันแล้ว
เอ้ยเนวินเนวินเนวิน
ไอ้
ตก
มา นั่งนั่งนั่ง
จองคนเดียวเลย
นั่งพี่ไอ้นั่ง
รอคนเดียวเลย
ไอ้ดำนั่ง
นี่หนูตึงกว่า นี่ผมได้แบงค์ร้อย
เอาพี่ออยพี่ออยพี่ออยเร็วพี่ออยยังไม่ได้จักบาทน้ำเขาเลยนะพี่ออยอ่ะ
ได้แล้ว
แม่นั่งนี่จะได้ไหม
ให้สองคน
อ้าวเอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ถึงไม่ถึง เอาพี่ออยพี่ออย
แป๊บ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 
มอบของขวัญครับผม ลุงกับป้าครับ
มีแรง
สวัสดีมีโชคมีลาภทุกคนครับผมสุขภาพแข็งแรง
ไม่สวยมาไม่
ส่งท้ายปีเก่าครับต้อนรับปีใหม่
มีแรงแรงแรง
จริงก็เบา
เงินทอง
มานี่มานี่มานี่แม่จะทำ
ค่ะค่ะมันคืออะไร
ไม่รีไม่รีหนูทำได้
นี่ร้องไห้
เอาไปยี่สิบบาทเอาไป
แม่อ่ะแม่
เดี๋ยวให้แม่ให้แม่เล่นเอา
ร้องไห้จอยแม่แม่ได้แม่ก่อนนะจอย
เดี๋ยวรุ่นแม่อยู่เนี่ย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบยี่สิบบาท
กูก็ได้คือกันแล้ววะ
จอยได้ร้องมานั่ง
วิทย์วิทย์
เดี๋ยวปีใหม่เอื่อยไงไอ้ไง
เอาจับจับจับ